สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้สิมาอัปเดตต้นกล้าอายุ1 2 2วันค่ะ วันที่เราเขียนไว้วันที่14คือเรา เอาลงฟองน้ำมื้อวานเนี่ยค่ะ มื้อแรกเราสิใส่น้ำบ่หลายคุณผู้ชมสังเกตเบิ่ง เนี่ย น้ำมันขึ้นเบิดแล้วตัวนี้ยังอยู่ ที่เราบ่ใส่ให้มันเต็มจนท่วมแต่ที่แรกค่ะเพราะว่า บ่ทันอยากให้อัน พวกไอ้ เมล็ดนี่มันแช่น้ำเกินไปค่ะให้มันค่อยๆได้ดูดกินน้ำค่ะ คือพวกนี้เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเติมน้ำอีกขึ้นอีกค่ะ สังเกตเบิ่งว่าตอนนี้มันยังอยู่ ก้นถาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเติมให้มันเต็มเลย อีกจัก 3-4 มื้อเราจั่งสิมาเติมน้ำปุ๋ยใส่ค่ะเดี๋ยวให้ต้นกล้า เริ่มแตกใบซะก่อน ตัวนี้บ่เต็มปานใดเดี๋ยวกำลังเพาะใส่ใหม่ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ซื้อมา ซื้อใน แอปสีส้มมัน บ่ค่อยเกิดค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นบ่ค่อยเกิดมันบ่เกิดเลยแหละ เราก็เลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ น่าเชื่อถือไอ้ที่คนขายเขาน่าเชื่อถือค่ะ แล้วคนที่เขาขายดีๆขายบ่อยๆนะคะเมล็ดพันธุ์เขาสิบ่ได้ค้าง เพราะว่าบางเจ้าเมล็ดพันธุ์เขาเก็บเองค่ะมันก็เลยมีประสิทธิภาพ บางเจ้าเนี่ยเก็บมาแล้วก็แช่ เก็บไว้นานมันก็บก เพาะแล้วก็บ่เกิด ตัวนี้ซื้อกับ เจ้าเป็นเพื่อนในกลุ่มปลูกผักไฮโดรนำกันค่ะ ก็เลยจักก็เลยซื้อนำเพิ่น เดี๋ยวสิเติมน้ำจน เต็มถาดเลยค่ะ สังเกตเบิ่ง ตัวนี้ก็เต็มถาด ให้คุณผู้ชมลองสังเกตเบิ่งค่ะ เปลือกของเมล็ด กำลังเริ่มจะแตกออกเอง เราสามารถที่จะซอยมันให้ เอาเปลือกออกก็ได้ค่ะ คันบ่เด็ดออกก็เอาน้ำค่อยๆวิดๆๆใส่ค่ะแต่ว่าอันนี้เรา ถนัด เอามัน เอาออกจั่งซี้ หรือเอาไม้เขี่ยๆซอยออกก็ได้ค่ะ แต่ในขั้นตอนนี้บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเราเฮ็ดเพื่อที่จะให้ใบมันออกจากเปลือกไวๆ ซอยเขาค่ะ ให้ต้นกล้าได้แตกใบสังเคราะห์แสงไวๆ คุณผู้ชมสังเกตเบิ่งระยะใบของต้นกล้ากับฟองน้ำ เราจะบ่ให้มันติดแปะกันกับฟองน้ำเลยนะคะ เพราะว่าใบมันจะเปื่อยค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นกล้านั้นบ่ใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้านี้โบสีเคยลองเบิ่งแล้ว แล้วอันนี้มัน ใบมันแปะกันกับฟองน้ำเกินไปแล้วมันบ่ใหญ่เลยค่ะ มันรั้งแล้วมันก็ใบบ่งาม แล้วก็ใช้บ่ได้ค่ะ เราก็ต้องเริ่มเพาะใหม่ อย่างเช่น ได้ละ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ยังติดกับฟองน้ำเกินไปอยู่ค่ะ ใบ เฮ็ดจั่งสิดึงขึ้นมา คือ ตัวนี้ใส่สองต้นค่ะ เพราะว่าย้านมันราก ตอนเพาะในกล่องทิชชู่รากมันสั้นก็เลยเอาอันกันไว้เพื่อต้นใดต้นหนึ่งตายสิได้ยั้งไว้ค่ะ แต่ว่าปกตินะ เราควรที่จะใส่ฟองน้ำ <laughs> ฟองน้ำซองหนึ่งนี่ใส่ต้นเดียวก็พอค่ะ เพราะว่ามันจะใหญ่ไวกว่า ถ้าใส่สองต้นมันก็สิเบียดกันใหญ่ ก็บ่งาม โอเค มื้อนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้าอายุ 2 วันค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาคุณผู้ชมมาเบิ่งใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ